สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้หมอวาสจะมาดูดวง รายวัน รายสัปดาห์ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยาจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ทั้งชายและหญิงฟังไว้เป็นแนวทางเปิดใจกว้างๆ คุณมีโอกาสเกิดขึ้น และไม่เกิดขึ้นได้ เนื่องจากคุณมีเวลาเกิดต่างกัน มีวันเดือนปีเกิดต่างกัน เพียงแต่คุณใช้วันพฤหัสเหมือนกันแค่นั้นเอง ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าได้ต้องกังวลใดๆนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คนวันพฤหัสต้องระมัดระวังในเรื่องของงานที่มันคาราคาซังยุ่งยาก สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์เคลียร์งานค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่จะต้องพูดในเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเคลียร์งานที่ค้างคาคาราคาซัง งานอะไรที่มันทำให้เราอึดอัดใจ งานอะไรที่มันยุ่งยาก มันจะเคลียร์ได้ภายในสัปดาห์นี้ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่มีโอกาสเคลียร์ได้ในสัปดาห์นี้แน่นอนค่ะ แต่มันทำให้คุณเหนื่อยจิตเหนื่อยใจ เหนื่อยการทำงาน แล้วก็ไม่อยากไปทำงานนะคะ อยากออกนอกสถานที่มากกว่า ไม่อยากนั่งติดในออฟฟิศ อยากเปลี่ยนงาน อยากโยกย้าย อยากเปลี่ยนแปลง แต่อย่างที่บอกค่ะ ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงระบบการทำงาน คุณโยกย้ายการทำงาน คุณก็กลัวตกงาน ไพ่สามดาบเกิดขึ้นว่าอย่าวู่วามไปนะคะ อดทนได้ให้อดทนนะคะ ช่วงนี้จะเจอความวิบากกรรมในเรื่องของการงานนิดนึง มีงานอะไรที่ต้องรีบสะสางทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดเลย งานเก่ายังไม่เคลียร์งานใหม่ก็เข้ามา และงานอะไรที่มันว่ายากกว่าจะทำเสร็จโอ้โห ก็หืดขึ้นคอ แต่ถามว่ารู้ร่วงไหม รู้ร่วง ได้รับคำชมไหม ได้รับคำชม ได้ ได้ ผลงานเป็นที่ประจักษ์ไหม เป็นที่ประจักษ์ค่ะ ดวงของคุณเป็นดวงจรนะคะ คนวันพฤหัสบดี มีเกณฑ์จร เดินทางติดต่องาน การติดต่องาน การออกนอกสถานที่ย่อมดีกว่านะคะ บางดวงชะตานั่งติดออฟฟิศค่ะ นั่งติดออฟฟิศมีแต่การอิจฉาริษยา มีแต่เรื่องของการ เขาเรียกว่า เลื่อยขาเก้าอี้ การประจบสอพอซึ่งคุณไม่ชอบ คุณชอบทำงานแบบ ได้เคลื่อนที่ได้เคลื่อนไหว ติดต่อดวงคุณมีติดต่อกัน เขาเรียกว่าติดต่อชาวต่างชาติต่างภาษาผ่านอีเมล ผ่านช่องทางเครือข่ายต่างๆ การ present งาน การขายงาน การขายโปรเจกต์ การติดต่อประสานงาน ย่อมส่งผลดีกับคนที่มีดวงเดินทางในสัปดาห์นี้ ทั้งสัปดาห์ของคนวันพฤหัสบดี นั่งติดออฟฟิศไม่ดีค่ะ ถ้านั่งติดออฟฟิศ ให้วิธีแก้เคล็ดก็คือให้คุณทำงานประหนึ่งว่ามีการดีลงานติดต่อข้ามพื้นที่ข้ามจังหวัดบ้างนะคะ หรือว่าส่งงานนายบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแก้เคล็ดกันได้นะคะทำงานออฟฟิศนะคะ คนที่ทำงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการรับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่วุ่นวายใจที่สุด รับเรื่องร้องทุกข์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องทุกข์ของโทรศัพท์ใช้เสียใช้ไม่ได้บัตรเครดิตหรืออะไร ประเภทที่อยู่หน่วยงานรับเรื่องรับปัญหา รับเรื่องร้องทุกข์แก้ปัญหา สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เซ็งทั้งสัปดาห์เลยค่ะ เพราะงานเยอะปัญหาแยะ แล้วก็คนที่โทรมาค่อนข้างมีหลากหลายด้วย มาพูดถึงเรื่องในเรื่องของ การเงินนะนะคะ การเงินสัปดาห์นี้นะคะ นิ่งๆนะคะ คุณเหมือนรอที่จะฟังข่าวดี รอข่าวดีที่มันเกิดขึ้น รอสิ่งที่มันเรียกว่าผลผลิต รอสิ่งที่เรียกว่าการปันหุ้น รอสิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่คุณลงทุนไปเมื่อไรมันจะผลิดอกออกผลสร้างเม็ดเงินสร้างคุณค่าให้กับ สินค้าของคุณเอาคุณมีโอกาสที่จะเอาสินค้าไปวางขายขยับขยายสาขาแต่เป็นการฝากขายก็บางดวงชะตามีโอกาสที่จะต่อยอดทำธุรกิจนี้ได้แต่ขอให้คุณใจเย็นๆการเงินช่วงนี้เป็นช่วงใจเย็นค่ะอย่ารีบร้อนขยับขยายสาขาฝากขายได้แต่อย่าเพิ่งขยายเองขยายความเป็นเจ้าของเองเพราะจะใช้เงินลงทุนเยอะต้องใช้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วซึ่งคุณก็ต้องเครียดและกังวลและไหนคุณจะต้องยืมเงินเพศตรงข้ามของคุณมาหมุนอีกเพราะฉะนั้นนะคะเอาจริงๆแล้ว ฝากขายดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีทำขนมฝากขายเปิดสาขาแรกแต่ทำทำหลายๆอย่างดีกว่าขยับขยายเพราะอย่างก้าวกระโดดอันนี้ต้องระมัดระวังถ้าใครมีหลายสาขามากกว่าสามสาขาแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการบริหารงานและเรื่องของเงินทุนที่ลงทุนหมุนเวียนภายในองค์กรนะคะอ่าต้องคิดให้มากๆหน่อยแต่การเงินถือว่าใช้ได้ค่ะใช้ได้คือมันนิ่งก็จริงแต่มันมีเงินให้คุณใช้และมีเงินที่เป็นเอ่อรอผลมันอ่ะมันกำลังจะมีแล้วมันกำลังจะออกผลนั่นหมายความว่าลงพืชผลไว้ก็มีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะหรือว่าลงทุนทำอะไรสักอย่างมันก็จะได้กำไรมาค่อยๆมาแล้วนะคะหรือว่าทำธุรกิจค้าขายซื้อเสื้อก็มีโอกาสที่เอ่อจะมีกำไรกำไรเข้ามาบ้างในเวลานี้จากการที่คุณไปฝากขายหรือว่าฝากเพื่อนขายฝากเพื่อนไลฟ์สดอันนี้ดีค่ะ ทีนี้ไปต่อเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะนะคะไพ่ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนหนุ่มโสดสาวโสดนะคะความรักในช่วงนี้บอกได้เลยความรักเก่าก็ยังคงคาราคาซังอยู่ในหัวใจแม้จะเลิกกันไปนานแค่ไหนคนเป็นพฤหัสบดีก็ยังจะยังคงเก็บไว้ในความทรงจำเจ็บบ้างทุกข์บ้างเศร้าบ้างสุขบ้างก็ยังคงอยู่ในความทรงจำนะคะก็ยังถือว่าคนหนุ่มโสดสาวโสดก็ยังไม่อยากมีความรักแต่ถ้าจะเจอก็จะเจอคนที่หัวอกเดียวกันผิดหวังมาแล้วมาเจอกันแต่ก็ยังไม่พัฒนาเป็นความรักนะคะเพราะว่าต่างคนต่างเจ็บอยู่นะก็เลยถือว่าเป็นความรักที่บอดยังไม่มีมีแต่เพื่อนได้เพื่อนที่หัวอกเดียวกันซะมากกว่านะคะดวงของดวงความรักของคู่รักนะคะคู่รักที่เป็นคู่รักที่คบกันมานะคะช่วงนี้เรามาระวังมือที่สามเข้ามาทำให้บั่นทอนความรักของคุณทั้งคู่ให้มีปัญหาจบสิ้นแล้วก็ผิดหวังแล้วก็ระมัดระวังคนที่มีคู่รักครอบครัวแฟนอาจจะไม่ถูกใจเราหรือว่าครอบครัวเราไม่ถูกใจแฟนมีโอกาสเกิดขึ้นทำให้เป็นปัญหาคาราคาซังและเป็นปัญหาทำให้เราสองคนเนี่ยต้องยุติความรักต้องระมัดระวังนะคะบุคคลที่สามหรือว่าคนรอบข้างที่มาเป็นที่ทำให้เราทั้งสองคนต้องมีความรักที่จบลงไม่สามารถไปต่อได้นะคะเรามาดูในเรื่องของความรักที่เป็นเชิงสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสและไม่จดทะเบียนสมรสนะคะทั้งคู่ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ สามีภรรยาใครที่มีลูกยากสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะคะคนพฤหัสบดีถ้าเป็นสตรีเพศมีโอกาสตั้งท้องมีโอกาสตั้งครรภ์นะคะยินดีด้วยถ้าคุณรอคอยนะคะหรือว่าใครทำกิฟมาหลายรอบไม่สำเร็จสัปดาห์นี้มีโอกาสสำเร็จเพราะเจออาจารย์แพทย์ที่ยอดเยี่ยมนะคะแต่ให้เรามาระวังเรื่องเอ่อระบบไหลเวียนภายในนะคะเรื่องน้ำเหลืองเรื่องฮอร์โมนอันนี้อาจจะปั่นป่วนต้องรับต้องกินยาทานยาอย่างต่อเนื่องนะคะในภาพรวมของสามีภรรยาก็จะค่อนข้าง เข้าใจกันดีสาภรรยาเกื้อกูลสามีสามีก็มุ่งมุ่งหน้าทำแต่งานภรรยาก็ดูแลไปอาจจะมีทะเลาะกันบ้างในเรื่องของการไม่มีเวลาให้กันแต่ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะต้องระมัดระวัง เด็กเหลือกับคนที่ทำงานหนักนะคะต้องระมัดระวังมีโอกาสแอดมิดผ่าตัดเรื่องเกี่ยวกับเอ็นข้อต่อสันหลังนะคะหรือว่าการอักเสบคนออกกำลังกายคนวันพฤหัสที่ชอบบู๊ล้างผลาญในการออกกำลังกาย มีโอกาสที่โรคเก่าจะกำเริบนะคะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยจะมีโอกาสกำเริบทำให้คุณจะต้องแอดมิดผ่าหรือว่าไปฝังเข็มมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสัปดาห์นี้คนวันพฤหัสบดีอาชีพไหนเฮงอาชีพไหนปังอาชีพที่เกี่ยวกับการลงเมล็ดพันธุ์การเพาะปลูกแต่ มันส่งผลในอนาคตซึ่งตอนนี้ก็คงต้องนั่งรับตารอต่อไปแต่ส่งผลดีแน่นอนถ้าคุณจะปลูกอะไรสัปดาห์นี้ให้ลงให้ปลูกได้เลยค่ะเป็นสัปดาห์แห่งฤกษ์งามยามดีของคุณนะคะต้นสัปดาห์มีฝนแต่ว่ากลางสัปดาห์ไปค่อนข้างใช้ได้นะคะประมาณราววันที่พุธวันพุธพฤหัสลงผลผลิตได้เลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ การเงินนิ่งก็จริงอยู่แต่มีเงินเก็บแต่เป็นเก็บในรูปแบบอื่นค่ะอาจจะไม่ใช่เป็นเงินสดจะเป็นรูปแบบปันปันหุ้นมีโอกาสได้รับในสัปดาห์นี้อยู่ดีๆก็ได้เงิน เล็กๆน้อยๆกลับเข้ามานะคะจาก พ่อแม่ให้มั่งจากลูกหนี้ให้บ้างมีโอกาสได้รับเงินในสัปดาห์นี้ค่ะอ่ะนี่คือภาพรวมและสัปดาห์นี้นะคะเรามาระวังเลยคนวันพฤหัสบดีน้ำหนักตัวจะขึ้นทั้งชายและหญิงกินนั่งนอนแบบนี้บางดวงชะตามีน้ำหนักขึ้นและบอกตรงลดไม่ได้มีแต่ซื้อเสื้อผ้าไซส์ขยายโตขึ้นลดน้ำหนักไม่ลดแต่ไซส์เสื้อผ้าใหญ่ขึ้นอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะภาพรวมสถานการณ์เนาะไม่ได้เจาะจงดวงของใครที่เรามาดูในเรื่องของการทำบุญนะคะคนวันพฤหัสบดีทำบุญแบบไหนทำบุญเกี่ยวกับหยุกยารักษาโรคตักบาตรกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งสุขภาพไม่ดีของคนวันพฤหัสบดีต้องระมัดระวังค่ะทีนี้เราอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องว่าเอ่อถ้าบางคนเนี่ยคนวันพฤหัสบดีเนี่ยมีไพ่ใหญ่เกิดขึ้นอยู่ในตำแหน่งหนึ่งนะคะแต่เป็นไพ่ใบเดียวเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ใครบางคนที่อยู่ห่างคนที่ตัวเองรักเช่นคุณแม่คุณย่าคุณยายนะคะหรือว่าห่างคนที่เป็นบุพการีที่ให้ความสำคัญที่เรารู้สึกสำคัญน่ะที่มีผลต่อจิตใจอ่ะนะคะคุณจะคิดถึงเขามากเป็นพิเศษและให้ดูแลเรื่องสุขภาพของคุณแม่คุณย่าและคุณยายให้มากเป็นพิเศษเรามาระวังเรื่องของสุขภาพการลื่นหกล้มอันนี้กลับไปดูแลท่านด้วยนะคะอันนี้เตือนมีโอกาสเกิดและไม่เกิดขึ้นอยู่กับว่าดวงของใครบุญของใครแตกต่างกันแต่คุณใช้วันพฤหัสบดีเหมือนกันแค่นั้นเองแต่บางคนไม่จำเป็นต้องเป็นดั่งคำพยากรณ์แต่ถ้าอะไรมันเกิดขึ้นอย่างน้อยเรามีเข็มทิศชีวิตเรามีแนวทางว่าเราจะไม่ประมาทมันดีที่สุดค่ะ มันดีที่สุดกว่าเจออะไรแบบที่เราไม่ได้ตั้งตัวมันล้มมันเจ็บแต่อย่างเงี้ยเราแค่เซเรารู้ว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่ประมาทสุดท้ายเราก็จะตั้งรับกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะสำหรับ คลิปดูดวงรายวันรายสัปดาห์ของคนวันพฤหัสบดีติดตามไว้นะคะ ทุกสัปดาห์ เจ็ด วัน หมอวาสจะมาบอกวิธีการทำบุญ ทำครั้งเดียวต่อสัปดาห์ก็ยังได้ เพื่อเสริมสิริมงคล เพื่อแก้เคล็ด เพื่อปัดเป่า เพื่อทำให้ร้ายกลายเป็นดี หรือร้ายบรรเทาให้มันดีขึ้นกว่าเดิม เล็กน้อยก็ดีกว่า ไม่ทำอะไรเลยนะคะ ฝากไว้ค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า